เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนตะวัน อ่าทั้งหมดแถวตรงเฮ้ยกดไลค์อยู่เลยนะยังไม่ได้บอกอะไรเลยอ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ้าวรายงานตัวให้คุณผู้ชมรับทราบสิ เนี่ยคุณครูกำลังให้ออกทีวีอยู่เนี่ยตอนนี้ อ่ะ สวัสดีครับผมชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธวัฒน์ครับ
อ่า
อยู่โรงเรียนวัดทหารประชาเสงครับ
ครับ มีความรู้สึกยังไงที่ได้มาอยู่ในโรงเรียนประเทศไทย
สนุกครับ
อ่ะมันยังไงอีกเดี๋ยวเล่าสิ
สนุก
แล้วมันยังไงอีกเกิดความประทับใจยังไง ถึงได้ชอบ ตะวันรักรักไหมรักที่โรงเรียนนี้ไหมลูก
รักครับ
ทำไมถึงได้รักลูก
เพราะว่าใจดี
ใครใจดีบ้าง
พี่ๆแล้วก็คุณครูครับ
โอ้พี่ๆแล้วก็คุณครูครับ ตะวันจะเรียนถึงมอะไรลูก
มหกครับ
มหกเลยเหรอเก่งจังเลยอันนี้แม่มารับยัง
ยังครับ
ยังอีกเหรอทำไมอะ
ไม่รู้
อยู่กับครูก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวอยู่กับครูก่อนแล้วหนูมีขนมกินหรือยัง
มีครับ
ไหนอะขนมหนู
มาม่ากับนมครับครูเกิลจะให้
เหรอ อ่าโอเคอ่ะสวัสดีครับสวยๆครับเก่งมากครับ
สวัสดีครับ